บทที่แปด เมื่อคืนเซียวซูหรันเตรียมนำเสนอแผนการความร่วมมือ แล้วมาตี้เหากรุ๊ปกับเย่เฉินในเช้าวันนี้ เมื่อเห็นตึกร้อยชั้นของตี้เหากรุ๊ป เซียวซูหรันก็รู้สึกไม่มั่นใจเลย ตี้เหากรุ๊ปใหญ่โตซะขนาดนี้ จะสนใจตระกูลเซียวได้ยังไงกัน ยิ่งเรื่องที่จะเจรจาให้ได้ความร่วมมือส่วนแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบล้านของตระกูลเซียวนั้น ยิ่งอย่าหวังเลย นี่มันเหมือนกับขอทานไปขอรางวัลจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบล้านจากบ้านคนรวยยังไงอย่างนั้น ไร้สาระมากๆ แต่ในเมื่อตนรับปากคุณย่าและรับหน้าที่นี้ต่อหน้าทุกคนไปแล้ว เช่นนั้นไม่ว่ายังไงก็ต้องลองดู เย่เฉินเห็นเธอกังวล จึงช่วยจัดผมให้เธออย่างเป็นห่วง
คุณไม่ต้องกังวลนะ แค่คุณเข้าไปเจรจาก็จะประสบความสำเร็จ
เซียวซูหรันพูดอย่างช่วยอะไรไม่ได้
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น คุณรอฉันที่นี่นะ
พูดจบ เซียวซูหรันก็สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเดินเข้าไปในตี้เห่ากรุ๊ปด้วยความกล้าที่เต็มเปี่ยม เย่เฉินจับตาดูเธอจากด้านหลัง พลางหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาหวังตงเสียน
ตงเซียน ภรรยาของผมเข้าไปแล้ว ส่วนเรื่องที่เหลือคุณคงรู้นะว่าควรทำยังไง
หวังตงเสียนรีบพูดทันที
คุณชายไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะทำให้คุณย่าของคุณพอใจอย่างแน่นอน
เย่เฉินถามขึ้นอีก
จริงสิ ผมได้ยินมาว่าตี้เห่ากรุ๊ปกับตระกูลจางมีความร่วมมือกันงั้นเหรอ
หวังตงเสียนพูด
เมื่อก่อนพวกเขากับตี้เห่ากรุ๊ปมีความร่วมมือกันค่อนข้างเยอะค่ะ พวกเขาต้องการความร่วมมือกับโปรเจกต์ใหม่ของเราในครั้งนี้มากเช่นกัน ตอนนี้กำลังส่งเอกสารขอความร่วมมือมาให้ฉันอยู่ แต่ว่าก็ต้องถามความเห็นของคุณชายด้วยเหมือนกัน
เย่เฉินพูดอย่างเย็นชา
โปรเจกต์ใหม่นี้ผมไม่ต้องการเห็นตระกูลจางเข้ามามีส่วนร่วม ต่อไปก็ห้ามมีความร่วมมือใดๆกับพวกเขาอีก
หวังตงเสียนรีบพูด
คุณชายไม่ต้องกังวล ฉันจะจัดการให้ค่ะ
อีกด้านหนึ่ง เซียวซูหรันเดินเข้ามาในอาคารสำนักงานตี้เห่ากรุ๊ป และรออยู่ตรงเคาน์เตอร์แผนกต้อนรับ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหวังตงเสียนรองประธานของตี้เห่ากรุ๊ปจะยอมให้เข้าพบหรือไม่ ไม่นานนัก ก็มีผู้ช่วยหญิงคนหนึ่ง เดินมาด้วยท่าทางสง่างาม
คุณคือคุณเซียวสุรันใช่ไหมคะ รองประธานหวังรอคุณอยู่ที่ห้องทำงานค่ะ เชิญตามฉันมา
เซียวซูหรันพยักหน้า ตนยังยืนต่อแถวรอนัดคิวอยู่เลย ทำไมจู่ๆเรียกตนเข้าไปแล้วล่ะ หรือว่าหวังตงเสียนรู้ว่าตนจะมา แต่มันไม่มีเหตุผลเลยนะ หวังตงเสียนเป็นคนที่มีชื่อเสียงขนาดนี้ จะรู้จักตนได้ยังไง ถึงแม้ไม่เข้าใจ แต่เซียวซูหรันก็รู้ว่าโอกาสไม่ได้มาง่ายๆ จึงรีบเดินตามอีกฝ่ายไป ผู้ช่วยหญิงพาเซียวซูหรันเข้ามาในห้องทำงานของหวังตงเสียน เมื่อเห็นเซียวซูหรัน หวังตงเสียนก็รีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันที พลางพูดต้อนรับอย่างเคารพ
สวัสดีค่ะคุณเซียว ฉันคือรองประธานของตี้เหากรุ๊ป หวังตงเซียน
เมื่อเซียวซูหรันเผชิญหน้ากับผู้หญิงแกร่งที่มีชื่อเสียงของเมืองจินหลิง ก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อย และพูดอย่างเคารพ
สวัสดีค่ะ รองประธานหวัง ที่ฉันมาที่นี่เพื่อคุยเรื่องโปรเจกต์โรงแรมกับคุณ ถึงแม้กำลังของตระกูลเซียวของเราจะไม่ค่อยแข็งแกร่งนัก แต่ทางด้านการตกแต่งพวกเราขยันขันแข็งและเป็นที่รู้จักมากๆ
ขณะพูดเธอก็ยื่นเอกสารให้หวังตงเสียนและพูดอีกว่า
รองประธานหวัง นี่คือเอกสารเกี่ยวกับการแนะนำตัวและคุณสมบัติของบริษัทเซียวซื่อ เชิญดูได้เลยค่ะ
หวังตงเสียนรับเอกสารมาด้วยรอยยิ้ม และอ่านดูแค่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็พูดขึ้น
คุณเซียวคะ เอกสารของคุณฉันอ่านแล้ว ฉันคิดว่าตี้เหากรุ๊ปสามารถร่วมมือกับตระกูลเซียวได้ ว่าไงนะคะ ที่คุณพูดนี่จริงใช่ไหม
เซียวซูหรันไม่อยากจะเชื่อ ทำไมตอบตกลงเร็วขนาดนี้ ทำไมง่ายจัง หวังตงเสียนยิ้มพลางพูด
จริงสิคะ แม้ว่าปัจจัยของตระกูลเซียวจะไม่เป็นไปตามมาตรฐานความร่วมมือของตี้เหากรุ๊ป แต่ประธานของเราเชียร์คุณเซียวมาก ยอมที่จะร่วมมือกับคุณ ประธานเหรอคะ
เซียวซูหรันตกใจ พลางถาม
ขอถามได้ไหมคะว่าประธานของคุณคือใคร
หวังตงเสียนยิ้มออกมาพลางพูด
ประธานของพวกเราก็คือคุณชายเย่ ตระกูลเย่แห่งเมืองเย่นจิงค่ะ คุณชายเย่เหรอ
เซียวซูหรันงุนงง พูดขึ้น
เหมือนฉันจะไม่รู้จักกับคนนามสกุลเย่นะคะ นอกจากสามีของฉัน
หวังตงเสียนพยักหน้าเบาๆ เย่เฉินเคยกำชับไว้แล้วว่าห้ามเปิดเผยตัวตนของเขา ดังนั้นเธอจึงบอกได้แค่นี้ นอกจากเย่เฉิน เซียวซูหรันไม่รู้จักคนนามสกุลเย่คนอื่นอีกแล้วนะ แต่เธอไม่คิดว่าสามีที่เป็นเด็กกำพร้าและไม่มีอะไรดีสักอย่างของเธอนั้น คือคุณชายเย่ที่หวังตงเสียนพูดถึง ในขณะนั้นเอง หวังตงเสียนก็พูดขึ้น
คุณเซียว ฉันเห็นความประสงค์ในการร่วมมือที่คุณเขียนมาในเอกสาร คือส่วนแบ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านงั้นเหรอคะ
เซียวซูหรันรีบพยักหน้าทันที และถามอย่างไม่ค่อยมั่นใจ
อืม มันเยอะไปเหรอคะ หวังตงเสียนพูดอย่างยิ้มยิ้ม ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะ น้อยไปด้วยซ้ำ
เซียวซูหรันยิ่งงงเข้าไปอีก รีบถามขึ้น
คุณหมายความว่าไงคะ
หวังตงเสียนพูดยิ้มยิ้ม
ประธานของเราสั่งไว้แล้วค่ะ ว่าให้ฉันเพิ่มส่วนแบ่งของความร่วมมือเป็น สามร้อย ล้าน
ขณะพูดหวังตงเสียนก็หยิบหนังสือสัญญาออกมา และส่งให้เซียวซูหรันพลางพูด
คุณดูสิคะในสัญญามีการร่างไว้ล่วงหน้าแล้ว ทั้งหมดคือ สามร้อย ล้าน ถ้าคุณคิดว่าไม่มีปัญหาอะไร เราสามารถเซ็นสัญญากันได้เลยค่ะ ฮะ นี่มัน
เซียวซูหรันอึ้งมากๆ เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าตี้เหากรุ๊ปที่ตระกูลเซียวไม่เคยผูกสัมพันธ์ได้ จะเป็นฝ่ายเตรียมสัญญาไว้ให้ตนก่อนแล้ว อีกทั้งเงินในความร่วมมือยังเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เป้าหมายของคุณย่าคือหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน แต่ในความร่วมมือกลับเขียนเป็นสามร้อยล้าน ทันใดนั้น เธอก็นึกถึงตอนที่ประชุมกันเมื่อคืน ที่เย่เฉินบอกให้ตนรับหน้าที่นี้ด้วยใบหน้าอันแน่วแน่ ทำไมเขาถึงมั่นใจในตัวเองขนาดนั้น แล้วก็ตรงหน้าประตูตี้เหากรุ๊ปเมื่อกี้ด้วย ตอนนั้นตนไม่มั่นใจเอามากๆ แต่เขากลับมีความมั่นใจเต็มร้อย หรือว่าเขารู้อยู่แล้วว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้ เขาเป็นใครกันแน่